สวัสดีครับพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ด นี่ ดอกหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง เราจะเข้ามาพี่น้อง อยู่นี่อีกดอกหนึ่ง นี่เห็ดไข่ มาสองคนครับ มาแต่เข้ามาเมื่อกี้พี่น้อง นี่สองดอกใหญ่ๆ ตัดเห็ดกันพี่น้อง โอ้ ดอกมันใหญ่ๆ เลยครับ ดอกใหญ่ๆ เลย นี่ครับ เห็ดไข่ตัดไป ดอกใหญ่ๆ เลย ได้สี่ดอกห้าดอกเลยพี่น้อง ไปครับ หาต่อครับ มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง มาเจออีกแล้ว เอ้ย กิ้งกือกำลังกินเลยดอกนี้ ข่อยเหลือต้นไว้ให้เจ้าเด้อ คนละครึ่ง ไป เดินต่อหาเห็ดครับ พี่น้อง อันนี้ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพี่น้อง <coughs> วอนนะ โอ้ย นี่ ดอกใหญ่ครับ เก็บเอากันเด้อ เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ นี่ ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย พี่น้อง พี้ เกิดลี้อยู่ในพี้ บ่มุมสายตาคือเก่า นี่ อันนี้หัวจะโผล่ดินออกมาพี่น้อง เพิ่งโผล่ดินออกมา โอ้ พื้นที่หาเห็ดของเรา มาพ้อพี่น้อง สองดอกอยู่คู่กันเลย เห็ดไข่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ โอ้ ดอกสวยๆ โอ้ อันนี้ก็แมงกินแน่ละ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง นี่ ดอกสวยๆ ครับ ป่าเขาลำเนาไพร ได้เห็ดนั่นแหละสองสามดอก ไป เดินไปต่อครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกนี้เขียวเลย นี่ เห็ดไข่ครับ โอ้ เดินมาจากหม่องนั่น มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ แมงกิน บ่เป็นหยังครับ ไป ย่างต่อครับ ดอกนี้กำลังตุปุติปิพี่น้อง เห็ดไข่น้อย เห็ดไข่น้อย นี่ อันนี้ก็เห็ดไข่ ดอกน้อยครับ ดอกน้อย เก็บไปทีละดอกสองดอก ไปพี่น้อง เดินต่อ เห็นแวบๆ พี่น้อง เห็นแวบๆ นี่แม่นบ่ โอ้ เห็ดไข่คือกันพี่น้อง นี่ หาเบิ่งพี่น้อง ไปครับ ไปหาเห็ดกันต่อ เห็นแวบๆ พี่น้อง เข้ามาแม่นอีหลีอะ เห็ดไข่ บักหอยกินแน่ คนกินแน่ นี่บักหอยกินอยู่นี่ ย่างมา มาพ้อพี่น้อง เห็ดไข่ ดอกตุ่มๆ อันนี้ก็คือกันพี่น้อง ให้แมงกินซะ อันนี้ก็ให้แมงกินซะ ได้เต็มกระคุหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ครึ่งหนึ่ง พู้นเขา
โอ้
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ